สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะครับ วันนี้พี่ๆจากทาง GENT ก็จะมาแนะนำโปรแกรมในการที่จะไปซัมเมอร์ช่วงเมษาปีหน้า ว่าน้องคนไหนเหมาะกับโปรแกรมอะไรแล้วก็ประเทศอะไรกันนะครับ พี่แบงค์นะครับก็เคยคุมที่แคนาดามา
สวัสดีค่ะพี่ตั๊กค่ะก็คุมกลุ่มที่ประเทศอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปิ่นค่ะเคยคุมกลุ่มที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็มค่ะเคยคุมกลุ่มที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
สำหรับโปรแกรมเมษาปีหน้าเราก็จะมีกันทั้งหมด 4 ประเทศ ก็เดี๋ยวมาบอกบรรยากาศมาบอกลักษณะของแต่ละประเทศจุดเด่นของแต่ละประเทศให้ทางผู้ปกครองและน้องๆก่อน ลักษณะอากาศของช่วงเวลานั้นของที่แคนาดาก็จะไม่ได้หนาวมากแล้วพอพ้นช่วงหน้าหนาวมาแล้วก็อาจจะมีอุณหภูมิอยู่สักประมาณ 20 องศา คนแคนาเดียนก็จะค่อนข้างใจดี friendly นะครับ อันนี้บอกได้เลย
ของอังกฤษนะคะ ส่วนมากเนี่ยภูมิอากาศอะค่ะน้องก็จะเจอฝนนะคะ ทุกฤดูเลย อุปนิสัยของคนที่นู่นเนี่ยจะมีความเจ้าระเบียบนิดๆนึง แล้วก็จะชอบสอนค่ะ
สำหรับประเทศสิงคโปร์ค่ะ ในช่วงที่น้องๆไปกันเนี่ย อากาศจะไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากนักขณะผู้คนของประเทศที่สิงคโปร์ก็จะมีความหลากหลาย รวมกันตั้งแต่คนสิงคโปร์ คนมาเลคนอินเดีย หรือคนมาลายู เพราะฉะนั้นภาษาที่ใช้ในประเทศนี้ก็จะมีความหลากหลายเช่นเดียวกันค่ะ
นิวซีแลนด์เนี่ยจะแบ่งเป็นเกาะเหนือแล้วก็เกาะใต้นะคะ ในส่วนโปรแกรมของเราเนี่ยถ้าน้องๆจะไปนิวซีแลนด์อันนี้จะอยู่ที่เกาะเหนืออยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์ภูมิประเทศของเขาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเกาะภูมิอากาศของเขามันก็เลยจะหนาวหนาวลมแรงฝนฝนเย็นเย็นปะปนกันไปบ้าง ส่วนคนค่อนข้างจะ friendly แล้วก็ nice มาก เขาจะเป็น feel แบบ chill สบายๆตามสภาพภูมิประเทศเขาเลยค่ะแบบ natural ธรรมชาติสุดๆก็เหมาะสำหรับน้องๆที่เป็นสาย chill นะคะ
มีการแบ่งเรื่องของการเรียนออกมาเป็น 2 ส่วนเข้าโรงเรียนจริง ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เข้าสถาบันภาษา ซึ่ง2 concept นี้จะแตกต่างกันโดยชัดเจน น้องคนไหนที่ภาษายังไม่ได้ดีมากนัก และต้องการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อจะปรับตัวเอง เพื่อจะใช้ในการสื่อสาร เพื่อจะสามารถพูดได้มากขึ้น แนะนำให้เลือกโปรแกรมที่ไปที่สถาบันภาษา ส่วนน้องคนไหนหรือผู้ปกครองคนไหนที่มีแผนจะส่งน้องไปเรียนมัธยมต่อที่ต่างประเทศ ก็เหมาะที่จะเลือกในโปรแกรมที่เข้าโรงเรียนจริง แต่น้องควรจะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างดีสักนิดหนึ่งเพราะว่าโปรแกรมที่เข้าโรงเรียนจริงของเราเนี่ยน้องจะเข้าไปนั่ง sit in ร่วมกับเพื่อนนักเรียนจริงของประเทศนั้นๆ โดยที่จะมี buddy แล้วน้องก็ต้องเรียนตามคาบวิชานั้นๆของเขาเลย ซึ่งโปรแกรมที่จะเข้าไปเรียน sit in ในโรงเรียนจริงของ GENT จะมีอยู่ 2 ประเทศ ก็คือเป็นประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศนิวซีแลนด์ ส่วนโปรแกรมที่เป็นสถาบันภาษาก็คือจะมีทุกประเทศเลย ของพี่แบงค์เองที่เป็นโปรแกรมที่ไปประเทศแคนาดาเนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ไปที่สถาบันภาษา ทุกโปรแกรมของ GENT เนี่ยที่เข้าสถาบันภาษาเนี่ยน้องจะต้องมีการ test ในวันแรกเพื่อดูว่าเลเวลของตัวเองอยู่เลเวลไหน แล้วก็จะเรียนภาษาอังกฤษตามเลเวลนั้นร่วมกับเพื่อนนักเรียนที่มาจากชาติต่างๆ แล้วก็เป็นการฝึกการใช้ภาษา แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมกับเพื่อนต่างๆ เดี๋ยวจะให้พี่ตั๊กบอกโปรแกรมของอังกฤษว่ามีอะไรบ้าง
ของที่อังกฤษนะคะ อย่างที่พี่แบงค์บอกเลยเนอะจะมีทั้งในโรงเรียนสอนภาษา แล้วก็เรียนในโรงเรียนมัธยม เดี๋ยวพี่ตั๊กพูดอยู่ในโรงเรียนมัธยมก่อน คือเมืองอีสต์บอนใน 2 สัปดาห์แรกเนี่ยเรียนในโรงเรียนสอนภาษาได้อยู่ boarding school ของที่โรงเรียน แล้วก็ 2 สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็เข้าไปเรียนโรงเรียนมัธยม ส่วนที่เรียนในโรงเรียนสอนภาษาจะเป็นที่เมืองเคมบริดจ์ลอนดอนออกฟอร์ดแล้วก็ไบรตันซึ่งในการเรียนการสอนของแต่ละเมืองก็คือจะเรียนเป็น general English ได้ฝึกในเรื่องของภาษาอังกฤษ
สำหรับประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะเข้าโรงเรียนจริงเหมือนกัน โดยที่เราจะเนี่ยเข้าไป immersion กับน้องๆ นักเรียนโรงเรียนจริง มี buddy ไม่ว่าเขาจะเรียนวิชาอะไร เราก็ไปเรียนด้วยจะคล้ายกับโปรแกรมอีสบอนเลย แต่แค่ของนิวซีแลนด์ก็คือ sit in ในคลาสโรงเรียนจริงตลอดทั้ง 3 สัปดาห์เลย ไม่ได้มีแบ่งครึ่งเข้าโรงเรียนภาษาและ ดังนั้นภาษาน้องๆ ก็อาจจะต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่ง แล้วก็โปรแกรมของนิวซีแลนด์เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์ด้วยที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลาย มีความยืดหยุ่นในวิชาเลือกค่อนข้างเยอะ ก็ขึ้นอยู่กับ buddy ของน้องๆด้วยนะคะว่า buddy เขาจะถนัดด้านไหนหรือลงวิชาเลือกอะไรเป็นหลัก แล้วก็จะมีในโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่จะเป็นสถาบันภาษา ก็จะเป็นการเรียนภาษาในช่วงเช้า แล้วก็ทัศนศึกษาในช่วงบ่ายเหมือนกันค่ะ
สำหรับโปรแกรมสิงคโปร์เราใช้สถานที่ทั้งที่เรียนและที่พักอยู่ในโรงเรียนจริงตลอดเลย เสมือนว่าเราเป็นนักเรียนในโรงเรียนประจำนั้นๆ เพียงแต่ว่าเรายกสถาบันภาษามาไว้ในโรงเรียนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมสิงคโปร์เราจะมีการแบ่งลักษณะภาษาเป็น 2 กลุ่มหลักๆ ก็คือกลุ่มที่ภาษาอังกฤษค่อนข้างระดับปานกลางกับ Advanced หน่อย แต่เนื้อหาวิชาการเรียนจะคล้ายกัน ก็คือเน้นทักษะในเรื่องของฟังพูดอ่านเขียนและ Presentation นะคะ
โปรแกรมสิงคโปร์พี่แบงค์เสริมคือโดย concept คือจะเป็นลักษณะที่เป็นแคมป์เหมือนเด็กนักเรียนนานาชาติ เพราะนั้นน้องก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมได้เรียนภาษาหรือทำ activity ร่วมกับเพื่อนนักเรียนต่างชาติด้วยเหมือนกัน ที่พักจะมี 2 แบบหลักๆนะครับ ก็คือเป็นแบบ host family แล้วก็แบบหอพัก เดี๋ยวพี่แบงค์กับพี่ตั๊กสรุปของ host family ให้ฟังก่อน host family ก็คือน้องจะไปอยู่กับครอบครัวของประเทศนั้นๆ ซึ่งตอนที่เรากรอกใบสมัครเราสามารถเขียน requirement มาได้ เช่นแพ้ขนสัตว์หรืออะไรพวกนี้สามารถกรอกมาได้ เราจะส่งข้อมูลทั้งหมดไปให้กับทางเรียน ซึ่งทางเรียนเขาจะเป็นคนจับ host family ให้กับเรา ซึ่งการจัด host family ก็คือแบ่งตามเพศ เพศชายอยู่กับชายเท่านั้น หญิงอยู่กับหญิงเท่านั้นไม่สามารถรวมกันได้ แล้วก็เขาจะดูตามอายุที่ใกล้เคียงกันก็จะอยู่ตามอายุนั้นๆ ส่วน host family เนี่ยต้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ยมีการไป audit อยู่แล้วเป็นประจำและทุกบ้านจะต้องมีการตรวจเรื่องของประวัติอาชญากรรมอะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเราไว้ใจได้อยู่แล้ว แต่ข้อที่เราจะไม่สามารถควบคุมได้ก็คือในเรื่องของลักษณะเชื้อชาติเขาหรือลักษณะนิสัยเขาหรือลักษณะกฎเกณฑ์ของแต่ละบ้านนะครับ
หอพักไม่มีอะไรซับซ้อน เราไม่มีคนดูแลในเรื่องของ host อยู่แล้ว แต่เราจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่หอดูแลในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็คอยช่วยเหลือต่างๆ รวมถึงตัว staff เองก็ต้องพักประจำอยู่ที่หอพักด้วย โดยที่หอพักก็จะแบ่งเพศหญิงและเพศชาย แล้วก็ในหอพักจะมีการแชร์กัน ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลาที่น้องๆไปห้องแบบไหนจะว่าง โดยที่หอพักเนี่ยน้องๆสามารถระบุชื่อเพื่อนๆได้ว่าถ้าเราไปด้วยกัน หรือเป็นพี่น้องกันอยากจะนอนร่วมกัน ก็สามารถระบุมาตั้งแต่ในใบสมัครได้เลย
ในส่วนของหอพักมันจะมีเรื่องห้องน้ำเป็นการใช้แชร์ ดังนั้นน้องๆทุกคนก็จะต้องรักษาความสะอาด แล้วก็คอยกะแบ่งเวลา ดีๆ ใครจะเข้าจะออกเวลาไหน
โปรแกรมที่เราจะอยู่หอพักจะมีแค่ 2 โปรแกรม ก็คือโปรแกรมอังกฤษที่อีสต์บอนแล้วก็โปรแกรมที่ไปที่ประเทศสิงคโปร์ ส่วนที่เหลือนอกเหนือจากนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรมที่พักอยู่กับ host family ทั้งหมดนะครับ เรื่องของโปรแกรมทัศนศึกษาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนหลักเลยที่น้องๆจะให้ความสำคัญมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องบอกว่าโปรแกรมทัศนศึกษาของทาง GENT ที่จัดเอาไว้ในแต่ละประเทศในแต่ละโปรแกรมเนี่ยเราใส่ให้ครบทุกวัน ทุกวันน้องจะมี activity มีกิจกรรมครบแน่นอน ถ้ามีอาทิตย์ไหนที่น้องว่างหรืออะไรเงี้ยก็คือเราจะทำกิจกรรมร่วมกับ host family ยังไงเดี๋ยวพี่ขอเริ่มที่โปรแกรมของพี่เองก่อนคือโปรแกรมที่ประเทศแคนาดาไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยมันอยู่ที่ field trip ที่น้องจะได้มี activity ที่มีทั้งการขึ้นเขาเราได้ไปวิสเลอร์ที่เป็นเขาเป็นวิวสวยมาก แล้วก็จะมีไปที่รัฐอีกหนึ่งรัฐคือรัฐวิกตอเรีย มีการล่องเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะวิกตอเรีย ได้ไปดูบรรยากาศที่เป็นเมืองหลวงเก่าของแคนาดาด้วย อันนี้จะเป็น field trip ที่เป็น full day ในระหว่าง week เนี่ยโปรแกรมที่เราใส่ให้เอาไว้ก็คือเราจะมีพาน้องไปที่เป็น Outlook ของแคนาดา เพราะนั้นน้องจะเห็นบรรยากาศของแคนาดาทั้งประเทศเลย เป็นการจำลองเป็น 3 มิติ น้องจะได้เห็นเลยว่าถ้าน้องมาแคนาดา ถ้านอกเหนือจากแวนคูเวอร์เนี่ยที่อื่นๆมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ส่วนของอังกฤษเป็นยังไงเยอะหน่อยอธิบายให้ครบ
ของอังกฤษนะคะ มีหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นต่างเมืองแล้วก็ในเมืองของตัวเอง แต่ขอพูดโปรแกรมไฮไลท์เนาะอาทิเช่นเป็นที่ลอนดอนนะคะ น้องจะได้ขึ้นที่ลอนดอนอายเข้าไปเยี่ยมชมเชลซีสเตเดียมด้วยนะคะ
ถ้าใครอยากซื้อเสื้อบอลที่อังกฤษมีครบทุกทีมสามารถซื้อได้หมด
ใช่
สายช้อปปิ้งก็จะมีไป Oxford Street นะครับ
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ มี Oxford Street ค่ะ Piccadilly Circus นะคะ แล้วก็ที่ Regent Street ต่อไปเลยก็จะมีที่ Cambridge เราก็จะได้ไปนั่งเรือ punting นะคะ ไปที่ Oxford นะคะ ก็จะมี outlet ชื่อดัง แล้วก็โปรแกรมไฮไลท์เด็กๆ ชอบมาก ๆ เลยก็คือ Harry Potter Studio นะคะ ก็จะรวบรวมสิ่งของที่เขาเอาไปใช้ในเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ไปเก็บไว้ที่นั่น ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ ที่อังกฤษก็คือสวนสนุก Thorpe Park ค่ะ น้องๆ ก็จะได้เล่นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวสุดๆเลยนะคะ จะเป็น roller coaster นะพี่แบงค์นะ
ใช่ครับก็รวมตั๋วรวมทุกอย่างให้แล้วเล่นกี่รอบก็ได้
นะคะ ใช่รวมทุกอย่างแล้ว แล้วก็เนื่องจากว่าโปรแกรมที่อังกฤษนะคะ เรามีมากมายก่ายกองเลย น้องๆไปดูกันเองนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยว่าเรามีไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ของอังกฤษของแคนาดาหมดแล้วของนิวซีแลนด์กับของสิงคโปร์เห็นนั่งเงียบอยู่ข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับ
เออ ไม่เงียบนะถ้าชอบเฮอร์ไมโอนี่ก็ไปอังกฤษค่ะ
เอา
แต่ถ้าชอบนกกีวีก็ไปนิวซีแลนด์นะคะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวพี่แอมจะพาไปดูนกกีวีที่เป็นเหมือนสัตว์สัญลักษณ์ของนิวซีแลนด์ละกัน เพราะว่าของเราจะมีไปที่โอ๊กแลนด์ซูด้วย น้องๆก็จะได้เห็นสัตว์ต่างๆ นานาพันธุ์กีวีนี่ก็คือที่แบบไปหาดูที่อื่นไม่ได้อะยังไงก็ต้องดูที่นี่ไปดูตัดขนแกะที่ Sheep World ก็มีไปสวนสนุกด้วยชื่อว่า Rainbow End ก็เป็นสวนสนุกขนาดใหญ่ของที่นั่นเลย ก็อย่างที่รู้กันเนาะนิวซีแลนด์อาจจะเป็นเมืองธรรมชาติ เงียบๆชิลๆหน่อย แต่ว่าก็มีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ เล่นสกีปีนหน้าผาจำลอง แล้วก็ Tree Adventure ค่อนข้างเป็นกิจกรรมที่มันๆทั้งนั้นเลย แล้วสิงคโปร์เป็นยังไงบ้างคะ
ของสิงคโปร์กิจกรรมเราจะน่ารักค่ะ เราเริ่มกันที่ไปมหาวิทยาลัย top 10 ของโลกเลยนะคะ จาก NUS หรือว่าจะไปกิจกรรมเปิดโลกกับ Science Museum ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติ ซึ่งให้ความรู้กับน้องๆเต็มที่แน่นๆ แน่นอน และในช่วงวันหยุดกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับประเทศสิงคโปร์นั่นก็คือ
Universal Studio
เย้สำหรับ Universal Studio นะคะ น้องๆ จะได้เพลิดเพลินและเล่นอย่างเต็มที่ทั้งวันเลย เพราะวันนั้นเนี่ยน้องๆ จะไม่เพียงแต่ได้เข้าไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือเล่นสวนสนุกเท่านั้นช่วงกิจกรรมตอนเย็นพี่ๆ ก็จะมีจัดเตรียมไว้ให้แน่นทั้งวันแน่ๆ เลยค่ะ ปิดท้ายกิจกรรมกันที่สายช้อปปิ้งต้องไม่พลาดแน่นอนกับ Vivo City ห้างติดริมน้ำสายช็อปต้องไม่พลาดเลยค่ะ
หลังจากฟังที่พี่ๆพูดไปแล้วนะ ใครสนใจประเทศไหนเป็นพิเศษ ติดต่อสอบถามพี่ๆทีมงาน GENT เข้ามาได้เลยว่าโอเคอยากไปโปรแกรมพี่ตั๊กอยากไปโปรแกรมพี่ปิ่น สอบถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพี่ๆให้ข้อมูลเจาะลึกเพิ่มเติมอีก ส่วนตอนนี้บางโปรแกรมต้องเรียกว่าหลายๆโปรแกรมเลยดีกว่า น้องๆสมัครเข้ามาเต็มแล้ว ถ้าใครสนใจโปรแกรมไหนอย่ารอช้า สอบถามเข้ามาก่อน ขอเป็น waiting list ไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพี่ๆจะติดต่อให้ข้อมูลกับผู้ปกครองของน้องๆต่อไป แล้วเจอกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย